สวัสดีครับผมไอเพชรยนต์นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามาชมรถกระบะกันบ้างนะครับสำหรับคันนี้นะครับได้เป็น Toyota Revo นะครับสี่ประตูยกสูงนะครับ สองจุดสี่ ที อาร์ ดี นะครับแท้ๆจากโรงงานเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับราคาที่ร้านนะครับขายอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับลูกค้าได้รถ สี่ประตูยกสูงนะครับสวยๆแบบนี้เลยสีดำนะครับและเป็นตัว ที อาร์ ดี แท้ๆจากโรงงานเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับรายละเอียดเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมพาชมกันเลย ในส่วนของกระจังหน้านะครับเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมเส้นเล็กนะครับตัดกับสีดำนะครับสวยงามนะครับเป็นแบบสามเส้นนะครับมีโลโก้ Toyota นะครับอยู่ตรงกลางนะครับ ในส่วนของชุดกันชนหน้านะครับเป็นชุดแต่ง ที อาร์ ดี แท้เดิมจากโรงงานนะครับเป็นรุ่นของเขาเลยนะสำหรับคันนี้นะครับ ไฟหน้านะครับเป็น multi-reflector นะครับมีไฟเลี้ยวอยู่ที่ด้านในนะครับดีไซน์สวยงามนะครับมีโลโก้นะครับ Hilux อยู่ด้านข้างสวยเลยนะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับและไฟ Daytime Running Light ด้านล่างนะครับสำหรับคันนี้ก็บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับเพราะได้เป็นชุดแต่ง ที อาร์ ดี แท้ๆจากโรงงานเลยนะเป็นรถปีใหม่ด้วยนะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับสำหรับล้อและยางคันนี้นะครับในส่วนของแม็กนะครับเป็นแม็ก ที อาร์ ดี แท้ๆนะครับจากโรงงานนะครับขอบขนาด สิบเจ็ด นะครับเป็นแม็กปัดเงานะครับสีดำนะครับดำปัดเงานะครับยางนะครับได้เป็นยาง Bridgestone นะครับปีใหม่เลยนะครับเป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับสัปดาห์ที่สามนะครับตัวดอกยางนะครับเหลือๆเลยนะครับร่องลึกๆพร้อมใช้งานกันอีกยาวๆนะครับซุ้มล้อนะครับเดิมแท้จากโรงงานนะครับรับประกันคุณภาพนะครับไม่มีชนนะครับพลิกคว่ำน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะครับคันนี้ก็มีชุดแต่งให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นบันไดทางขึ้นนะครับหรือว่าจะเป็นฟิล์มนะครับหรือจะเป็นกันศาสตร์นะครับก็ตกแต่งมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับฟิล์มก็เป็นฟิล์มมืดเลยนะประมาณ แปดสิบ นะครับรอบคัน กระจกนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับเป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะครับสำหรับคันนี้ นะครับมือจับนะครับเป็นโครเมียมนะครับแข็งแรงทนทานนะครับ สภาพยังดูดีนะครับสวยหรูนะครับกันศาสตร์นะครับเป็น ที อาร์ ดี นะครับตกแต่งนะครับกันศาสตร์เป็นลาย Kevlar ด้วยนะ สวยมากนะครับบาร์หลังนะครับมีติดให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับสวยงามนะครับเป็นชุดแต่ง ที อาร์ ดี หมดเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ รถสวยมากนะครับรถสวยมากนะครับเป็น ที อาร์ ดี Sportivo ทั้งคันนะครับชุดแต่งกำเนิดมาคือรถคันนี้ไม่ได้มาแต่งเพิ่มเติมนะครับคือเขาประกอบมาก็เป็นชุดแต่งเป็นรุ่นของเขาเลยนะครับเป็น ที อาร์ ดี แท้ๆเลยนะสำหรับคันนี้นะครับในส่วนของฝากระโปรงนะครับมือจับเป็นโครเมียมนะครับมาพร้อมกับกล้องถอยหลังเป็นที่เรียบร้อยนะครับติดมากับตัวรถเลยนะครับมีไฟเบรกดวงที่สามให้นะครับมีไฟเบรกดวงที่สามให้นะครับชุดโคมไฟนะครับเดิมแท้จากโรงงานนะครับดีไซน์สวยหรูเข้ากับตัวรถนะครับในส่วนของกันชนด้านล่างนะครับก็เป็นกันชนชุดแต่ง ที อาร์ ดี นะครับไม่มีร่องรอยของการชนเลย นะครับไม่มีร่องรอยของการชนเลยนะครับสมรสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับคันนี้นะครับในส่วนของ แม็กไลเนอร์ นะครับอาจจะเลอะนิดนึงนะแต่ว่าตัว แม็กไลเนอร์ นะครับร่องรอยการใช้งานนะครับบอกเลยว่าน้อยมากนะครับน้อยมากนะครับรถแทบจะไม่เคยบรรทุกเลยนะด้านหลังก็มีไล่ฝ้าให้ด้วยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับก็ สวยนะครับสวยได้เป็นสีดำเงาๆแบบนี้เลยนะครับสวยมากนะครับสำหรับคันนี้นะ ใครสนใจนะครับโทรมาหาผมได้เลยนะครับไอเพชรยนต์นะครับเบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับหรือจะเข้ามาดูรถตัวจริงคันนี้นะครับตั้งอยู่สำนักงานใหญ่กรุงเทพมินบุรีซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งนะครับย้ำราคาอีกครั้งนะครับคันนี้ราคา ห้าแสนเก้าหมื่น ดูภายในคันนี้กันนะครับสำหรับภายในคันนี้นะครับได้เป็นโทนสีดำนะครับตัดด้วยสีแดงลายแคปล่าสวยงามนะครับเป็นตัว ที อาร์ ดี แท้ๆนะครับจากโรงงานเลยนะครับมาเริ่มกันที่แผงประตูก่อนนะครับแผงประตูเป็นสีดำล้วนนะครับ ที่วางแขนนะครับเป็นหนังนะครับเดินได้ด้วยตะเข็บสีแดงนะครับแล้วก็ตกแต่งขอบด้วยลายแคปล่านะครับดีไซน์สวยงามเลยนะครับกระจกเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับมีระบบ central lock นะครับที่พับกระจกไฟฟ้านะครับปรับจากตรงนี้ได้เลย นะครับในส่วนของด้านในนะครับพวงมาลัยก่อนเลยนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับเป็นพวงมาลัยหนังแบบสามก้านนะครับเดินได้นะครับด้วยตะเข็บสีแดงเย็บสวยงามนะครับดูหรูหรา นะครับในส่วนของพวงมาลัยนะครับ multifunction ก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะครับจะเป็นรับสายนะครับโทรศัพท์หรือว่าวางสายนะครับหรือจะเป็นปรับคลื่นวิทยุนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงจากตรงนี้ได้เลยนะครับในส่วนของไมค์คันนี้นะครับเป็นกึ่งดิจิตอลนะครับเป็นกึ่งดิจิตอลก็สวยงามเลยนะครับเรือนไมค์สวยนะครับเป็นสีน้ำเงินนะครับไมค์คันนี้อยู่ที่ อ่าหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสามโลนะครับเป็นไมค์แท้ๆเลยนะสำหรับคันนี้นะครับในส่วนของคอนโซลหน้านะครับเป็นสีดำล้วนนะครับตรงนี้จะเป็นหนังหุ้มนะครับแล้วก็เย็บติดนะครับถัดลงมานะครับเป็นนาฬิกาบอกเวลานะครับแล้วก็ตกแต่งด้วยสีแดงนะครับคาดยาวเลยนะครับแล้วก็จะเป็นลายแคปล่าแบบนี้เลยนะครับ สวยงามนะครับก็ในส่วนของ เครื่องเล่นนะครับเป็นอ่าเครื่องเล่นหน้าจอแบบทัชสกรีนนะครับขนาดเจ็ดนิ้วนะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะครับจากตรงนี้นะครับก็ฟังก์ชันก็ค่อนข้างที่จะครบครันกันเลยนะครับครบครันกันเลย นะครับในส่วนของแอร์นะครับเป็นแอร์แอนะล็อกปรับมือนะครับสี่ระดับนะครับด้านล่างมีช่องชาร์จไฟให้ถึงสองช่องเลยนะครับช่องชาร์จไฟให้ถึงสองช่องนะครับเกียร์คันนี้นะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับแบบหก speed นะครับหัวเกียร์เป็นหนังนะครับตัดด้วยสีแดงดีไซน์สวยงามนะครับตรงนี้ตรงคอเกียร์นะครับจะหุ้มหนังนะครับหุ้มหนังนะครับเย็บด้วยด้ายสีแดงนะครับ สำหรับคันนี้ก็มีให้สองโหมดเลยนะครับสำหรับ power mode และ eco mode ประหยัดน้ำมันนะครับสำหรับคันนี้ก็เลือกใช้ได้ตามสถานการณ์เลยนะครับ ในส่วนของเบาะนะครับ เบาะนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ เป็นเบาะหนัง นะครับ เป็นเบาะหนัง ที อาร์ ดี แท้ๆนะครับ จากโรงงานนะครับ ตรงขอบเบาะตรงนี้จะเป็นผ้าเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้จะเป็นผ้า ตรงนี้จะเป็นผ้านะครับ แต่ว่าตรงเบาะทางที่นั่งจะเป็นหนังนะครับ เป็นชุดแต่ง ที อาร์ ดี ของเขานะครับ แล้วก็ดีไซน์สวยงามนะ เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ เดินด้ายด้วยตะเข็บสีแดงนะครับ ที อาร์ ดี จะเป็นดำตัดแดงนะครับ ในส่วนนี้นะครับ สภาพเบาะนะครับ เดิมแท้จากโรงงานนะครับ ไม่มีร่องรอยการฉีกฉีกขาดนะครับ รอยเย็บรอยปุนะครับ ไม่มีเลยนะครับ จะเป็นเบาะเดิมๆแท้ๆจากโรงงานนะครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับ มาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันหน่อยนะครับ ห้องผู้โดยสารนะครับ ก็กว้างขวางนะครับสำหรับกระบะสี่ประตูนะครับ ถือว่าน่าใช้งานนะครับ เบาะนะครับได้เป็นเบาะหนังนะครับ สีดำนะครับ เบาะหนังสีดำเดินด้ายแดงนะครับ เป็นเบาะ ที อาร์ ดี แท้ๆนะครับ จากโรงงานเลยนะครับ ในส่วนนี้นะครับ มีที่พักแขนให้นะครับ สามารถวางของวางแก้วนะครับ ได้ถึงสองใบ นะครับ ด้านหลังนะครับ สามารถวางของได้นะครับ สามารถใส่ของได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ในส่วนนี้นะครับ หลังคานะครับ เดิมแท้จากโรงงานนะครับ ไม่มีร่องรอยการฉีกขาดนะครับ ของตัวหลังคานะครับ ไม่มีร่องรอยการขีดเขียนนะครับ หลังคาค่อนข้างที่จะสะอาดมากครับสำหรับรถคันนี้ก็บอกเลยว่าสวยนะครับ สวยพร้อมใช้งานเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เป็นเกียร์แมนนวลนะครับ วิ่งทางใกล้ก็ดีทางไกลก็ดีนะครับ ใครสนใจนะครับ โทรมาหาผมได้เลยนะครับ ไอเพชรยนต์นะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับ เดี๋ยวผมพาดูเครื่องยนต์คันนี้กันหน่อยนะครับ เครื่องยนต์คันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับ มีแรงม้าอยู่ที่นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องไว้นะครับ ให้ลูกค้าฟังเสียงเครื่องกันแบบชัดๆกันไปเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เครื่องนิ่งสนิทนะครับ ไม่มีกระตุกนะครับ สภาพเครื่องยนต์นะครับ สวยมากนะครับ เครื่องยนต์นะครับ แห้งสนิทนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะครับ เครื่องยนต์เสียงดีนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ เครื่องสดๆใหม่ๆรอยแต้มสีนะครับ มีให้ครับ เดิมแท้จากโรงงานเลยนะครับ บอดี้เครื่องนะครับ ค่อนข้างที่จะสดใหม่นะครับ ตัวน็อตนะครับ ไม่มีร่องรอยของการขยับนะครับ เป็นน็อตเดิมนะครับ เป็นน็อตเดิม อันนี้เปื้อนฝุ่นนะครับ เปื้อนฝุ่น นะครับ อ่า แล้วก็ในส่วนของโครงสร้างด้านในนะครับ ไม่มีรอยขยับนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ เดิมๆแท้จากโรงงานนะครับ รถประวัติดีนะครับ สามารถตรวจสอบได้เลยนะครับนำแผ่นเพจตรงนี้นะครับ ไปตรวจสอบรถได้เลยนะครับ เช็คประวัติกันก่อนนะครับ แล้วเข้ามากันเลยนะครับ ถูกใจก็รับรถกลับบ้านกันไปเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ใครสนใจนะครับ โทรมาเลย ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับ ผมไอเพชรยนต์นะครับ มี เอ บี เอส ให้นะครับสำหรับคันนี้นะครับ ตัวน็อตนะครับ ฝากระโปรงนะครับ ไม่มีรอยขยับนะครับ เดิมๆนะครับ เดิมๆนะครับ คานด้านในนะครับ น็อตเดิมๆนะครับ ไม่มีขยับนะครับ ฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงาน นะครับ ตัวนี้นะครับแผงฉนวนกันความร้อนทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับสติกเกอร์อยู่จุดเดิมหมดเลยนะครับสำหรับคันนี้ก็สวยมากนะครับใครสนใจนะครับโทรมาเลยนะครับศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สองนะครับผมไอเพชรยนต์นะครับหรือเข้ามาดูรถตัวรถเรานะครับกรุงเทพมินบุรีซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ